สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย วี ไอ พี นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ วี ไอ พี แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นและในกลุ่มยังมี Double วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็น วี ไอ พี ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก สิบสอง ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double วี ไอ พี แล้วนะครับ ยังมี วี ไอ พี ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับวันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนัดที่สองในรอบแบ่งกลุ่ม เป็นการพบกันระหว่างคายา เอฟ ซี อันดับที่สี่ ตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์ ลงเล่นในสนามกลางนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวียดเทลอันดับที่สาม ตัวแทนจากประเทศเวียดนาม คู่นี้ลงเตะกันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับ อยู่ที่อันดับในตารางคะแนนของทั้งคู่ โดยทั้งสองทีมนั้นยังไม่สามารถเก็บแต้มได้จากการลงเล่นในหนึ่งนัดนะครับ นัดนี้จำเป็นต้องทำแต้มหากหวังเข้าสู่รอบต่อไปคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ มาดูฟอร์มส่วนตัวกันบ้างนะครับ สิบ เกมล่าสุดคายา เอฟ ซี มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้า เกม มี สอง ประตู เจ็ด เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ สิบเอ็ด ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป เก้า ประตู ส่วนทีมเยือนเวียดเทลนะครับ สิบ เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม มี สอง ประตู หก เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ สิบสาม ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป แปด ประตูเจ้าบ้านคายา เอฟ ซี นะครับ ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง โดย สิบ เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป แปด เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป ห้า เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนเวียดเทลนะครับ ทำผลงาน ห้า นัดล่าสุดได้ดีกว่านะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดย สิบ เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป แปด เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป หก เกมและนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับฮุนไดมาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง และราคาในวันนี้นะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนเวียดเทลเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง โดยราคาในตอนเปิดนั้นยังไม่ใช่ราคาที่เวียดเทลจะการันตีว่าจะสามารถยิงได้ถึง สอง ประตู แต่ราคาในตอนเปิดนะครับ ราคาพูเสมอบอกว่าบอลในเกมนี้นะครับจะมีแล้วแน่ๆอย่างน้อย หนึ่ง ประตู ดังนั้นเราสามารถลุ้นประตูที่สองจากการเปิดเกมบุกของทั้งสองทีมได้อีกด้วย ส่วนราคาในปัจจุบันจะไหลไปในทิศทางใดเรามาวิเคราะห์กันเลยครับราคาวันนี้เปิดมาให้เวียดเทลเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้เวียดเทล จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้คายา เอฟ ซี ราคาพูตอนเปิดถ้าคายา เอฟ ซี ชนะจ่าย หกจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเวียดเทลชนะจ่าย หนึ่งจุด จุดสี่สี่ จากราคาเปิด หนึ่งจุดสี่สี่ ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะชนะราคาไปได้ครับ ราคาพูล หนึ่งจุดสี่สี่ ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะชนะราคา หมายความว่าราคาในตอนเปิดนั้นเจ้านั้นยังไม่ได้มั่นใจว่าทีมเยือนเวียดเทลจะทำได้ถึง สอง ประตูหรือไม่ แต่ราคาในภาพรวมนะครับอยู่ในหน้าของบอลต่อที่จะมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ในเกมนี้ ส่วนราคาพูลเสมอเต็มเวลา สี่จุดศูนย์ศูนย์ เป็นราคาที่จ่ายน้อยเกินไปเช่นกันของเรทราคาที่จำเป็นจะต้องยิงถึง สอง ประตู แต่ก็ยังเป็นอยู่ในเรทราคาที่ราคาที่เจ้านั้นมองว่าเกมในวันนี้จะมีประตูเกิดขึ้นนะครับหรือเรียกได้ว่าราคาในตอนเปิดนั้นเจ้ามองว่าทีมเยือนเวียดเทลมีโอกาสที่จะเอาชนะไม่ขาดนะครับ นี่คือราคาเปิด ราคาปัจจุบันนะครับยังคงให้เวียดเทลเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้เวียดเทล จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้คายา เอฟ ซี ราคาพูลรอบนี้ถ้าคายา เอฟ ซี ชนะจ่าย แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดสามสาม ถ้าเวียดเทลชนะจ่าย หนึ่งจุดสามหก จากราคาในปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดสามหก ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด นั้น เป็นราคาที่อยู่ในหน้าของบอลต่อมีโอกาสที่จะเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบัน หนึ่งจุดสามหก ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนั้น เป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับว่ามีโอกาสที่จะเอาชนะราคาไปได้ และการจ่ายน้ำแฮนดิแคปของเวียดเทลนั้นก็กำลังขยับมาให้ความสำคัญ หมายความว่าราคาในตอนเปิดบอกว่าเวียดเทลจะชนะไปได้ในเกมนี้นั่นหมายความว่าเราจะมีแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับ ส่วนในปัจจุบันนั้นโอกาสที่เวียดเทลจะยิงได้ถึง สอง ประตูนั้นมีโอกาสมากขึ้น จากราคาพูลที่ปรับมาอยู่ในเรทที่ใกล้เคียงว่าจะชนะเรทราคา และการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคปก็ปรับลดลง รวมไปถึงราคาพูลเสมอเต็มเวลาก็ขยับแพงขึ้นนะครับ ไปในทิศทางที่เจ้าไม่ได้สนใจหน้าเสมอ ตีความได้เลยว่าวันนี้เกมในวันนี้นะครับจะเป็นเกมที่ทีมเยือนเวียดเทลนั้นจะเปิดเกมบุกเข้าใส่เพื่อทำประตูมีโอกาสที่จะชนะไปได้ในเกมนี้ รวมไปถึงโอกาสที่จะทำได้ถึง สอง ประตูก็มีโอกาสมากขึ้นนะครับ วันนี้ลุ้น สอง ประตูจากเวียดเทลครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกคายา เอฟ ซี ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ